สวัสดีครับ ผมโค้ชแชมป์สอนสร้างชีวิตพิชิตเงินล้านนะครับ วันนี้โค้ชแชมป์กำลังอยู่ที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งแถวๆบ้านของโค้ชแชมป์นะครับ วันนี้โค้ชแชมป์มาออกกำลังกายกับครอบครัวครับ โค้ชแชมป์เห็นว่าบรรยากาศที่นี่ดีนะครับ โค้ชแชมป์ก็เลยอยากจะ ให้แนวคิดทุกท่านนะครับ ทุกท่านจะได้รับแนวคิดนะครับ ในการไปทำโครงการ Work at Home ให้ประสบความสำเร็จครับ สี่ สิ่งที่คุณต้องทำนะครับ ที่จะทำให้คุณสำเร็จในโครงการ Work at Home ครับ ข้อที่หนึ่งครับ คุณต้องเชื่อโค้ชเชื่อครูของคุณครับ วันนี้ครับก่อนที่คุณจะเข้าสู่โครงการ Work at Home ต้องมีใครสักคนหนึ่งครับ ชวนคุณเข้ามานะครับ ต้องมีใครสักคนหนึ่งครับ ส่งคลิปให้คุณหรือไม่ก็ชวนคุณเข้ามาดูไลฟ์ครับ เขาเหล่านั้นนะครับ เป็นคนที่มีประสบการณ์นะครับ เป็นคนที่มีแนวคิดและวิธีการที่ถูกต้องนะครับ เขาเคยทำการตลาดนะครับก่อนนะครับ หรืออย่างน้อยๆนะครับ เขาก็เริ่มต้นมาก่อนคุณครับ เขาศึกษาเรียนรู้มาอย่างดีนะครับ การที่คุณจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ที่คุณไม่เคยมีประสบการณ์ ไม่มีความรู้เลยครับ การที่คุณมีโค้ชนะครับ แล้วคุณเชื่อเขานะครับ เท่ากับคุณย่นย่อความสำเร็จของคุณไปมากกว่าครึ่งนะครับ ข้อที่สองครับ คุณต้องใช้สินค้าครับ เนื่องจากโครงการ Work at Home ของเรานะครับ เราทำร่วมกับบริษัท UME Plus นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทที่เปิดโอกาสนะครับ ให้เรามาเป็นเจ้าของร่วมกันมีส่วนแบ่งทางการตลาดนะครับ ในการใช้สินค้าและสร้างเครือข่ายผู้บริโภคนะครับ วันนี้ครับคุณเพียงแค่ใช้สินค้าแบบจัดเต็มครับ ใช้สินค้าแบบเจ้าของกิจการครับ เป็นการใช้แบบคนที่เป็นเจ้าของสินค้าเอง แต่คุณไม่ต้องลงทุนสร้างโรงงาน ไม่ต้องจ้างพนักงาน ไม่ต้องมีสต็อกมากมาย เท่านั้นเองครับ ใช้ให้เป็นผลผลิตของผลิตภัณฑ์ครับ ข้อที่สามนะครับ มาฟังไลฟ์ครับ วันนี้ครับความรู้ที่คุณจะได้นะครับ คุณจะเติมเต็มขึ้นไปทุกวันนะครับ การที่สะสมความรู้เนี่ยเปรียบเสมือนนะครับ ลิ้นชักนะครับที่เราเพิ่งซื้อมาใหม่เนี่ยเป็นลิ้นชักเปล่าๆนะครับ การที่คุณฟังไลฟ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์รายการของผมนะครับ ที่จัดทุกๆ สองทุ่มครึ่งนะครับ ที่หน้าเพจโค้ชแชมป์สอนสร้างชีวิตพิชิตเงินล้านนะครับ หรือจะเป็นไลฟ์ของครูของโค้ชหรือเพื่อนๆที่อยู่ในโครงการเดียวกันนะครับ คุณเข้าไปดูเถอะครับ คนเหล่านี้เขาจะมาแบ่งปันวิธีที่มีประโยชน์นะครับ ข้อมูลที่มีประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลสินค้าประสบการณ์นะครับ หรือการทำธุรกิจต่างๆนะครับ จะทำให้ลิ้นชักคุณค่อยๆเต็ม ค่อยๆเต็มขึ้นมาทีละลิ้นชักนะครับ แล้วคุณก็สามารถที่จะออกไปทำการตลาดได้ง่ายๆครับ ข้อที่สี่นะครับก็คือใช้ชอบและก็แชร์ครับ ย้ำอีกทีนะครับ ใช้ชอบแล้วก็แชร์ครับ เพราะวันนี้คือโลกยุคใหม่ครับ เป็นโลกของข้อมูลข่าวสารครับ เป็นโลกของยุคโซเชียลเน็ตเวิร์กครับ คุณเพียงนำตัวคุณครับ ที่เป็นผลผลิตของผลิตภัณฑ์ครับ ออกมาแชร์ครับ ออกมาไลฟ์ครับ ออกมาโพสต์ตามที่ต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram หรือแม้แต่ TikTok ก็ได้นะครับ คุณสามารถทำได้เช่นเดียวกันครับ เพียง สี่ ข้อนี้นะครับ ถ้าคุณทำอย่างสม่ำเสมอนะครับทำอย่างแบบมีความเชื่อมั่นนะครับ คุณไม่ต้องสนใจนะ คุณไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ว่าวันนี้คุณเริ่มต้นแค่คนเดียว คุณไม่ต้องคิดว่าลูกค้าคุณจะมาจากไหนนะครับ ไม่รู้ต้องคิดว่าลูกค้าคุณจะมายังไงนะครับ แต่เขามาแน่ๆ Work at Home ใช้ของอยู่บ้านก็รวยได้นะครับ เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส เปลี่ยนการอยู่บ้านให้เป็นเงินเป็นทองครับ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมนะครับ กดแชร์ออกไปครับ กดแชร์ออกไปนะครับ และอย่าลืมนะครับ มาพบกันทุก สองทุ่มครึ่งนะครับ หน้าเพจโค้ชแชมป์สอนสร้างชีวิตพิชิตเงินล้านนะครับ ผมจัดรายการ Work at Home นะครับ ใช้ของอยู่บ้านก็รวยได้นะครับ แล้วพบกันในไลฟ์นะครับ